ทุกคนให้กำลังใจคนโก้ คอนเดี่ยวของนาง ความแสบไม่ต้องพูดถึงเหมือนเดิมแล้วใดๆแล้วก็วันนี้คอนเดี่ยวของน้องอ่ะ มันเป็นคอนเสิร์ตฟรีนะทุกคนหมายถึงไม่มีบัตรเข้า ใครไปก่อนก็ นั่งตรงไหนก็ได้อ่ะอืม ถ้าเต็มก็ยืนเอา <laughs> คือมันไม่มีเสียค่าบัตรเนี่ยอืมเป็นงานแรกที่ฟรีจ้ะ แต่เป็นสถานที่ที่คนเขาก็อยากไปคือปอกุ้งเผา ปอกุ้งเผาในตำนานของนุกปายนานมาแล้วนุกปายเคยมา สมัยแรกๆเลยสมัยนั้น ให้กำลังใจนางนางตื่นเต้นมากแล้วคือแบบเอ็นดูพี่ เอฟ ซี นุกปายเขาไม่ดื่มไงเขาไม่ค่อยดื่มนางก็แบบเนาะ เอ็นดูน้อง ให้กำลังใจคนโก้กันทุกคนเพราะว่า นางตื่นเต้นมากแหละเพราะว่ามันตมันจะต้องมีคนนอกด้อมอะที่เขาเข้ามาแล้วมันมี stream live ด้วยนะวันนี้เพราะว่า เพราะว่าเออแต่ stream live บอกเลยเสียเงินจ้ะ แต่ไปดูน้องที่หน้างานไม่เสียเงิน stream live เสียเงินนะครับ อืม เอ็นดูเอ็นดูให้กำลังใจน้องให้กำลังใจนุกกับน้องโจ วันนี้โจธวัชชัยด้วย นางคงตื่นเต้นเพราะว่ามันจะมีนอกด้อมด้วย แต่เพื่อนเขาก็มาให้กำลังใจในกลุ่มปิดแล้วนะจ๊ะชนภาเข้ามาขอเพลงก่อนใครดูซิว่าเขาจะรัดคิวคนหน้างานไหม อืมเขาจะรัดคิวคนหน้างานไหมเพราะว่าเขาขออยู่ใน stream live แล้วเพื่อนเขาจะจัดให้หรือเปล่า รอดูว่าจะเป็นยังไงให้กำลังใจคนโก้กับโจธวัชชัยทุกคนให้กำลังใจน้องทั้งสองคนคงตื่นเต้นมาก
ที่นุกบอกว่าทิปหน้าเวทีวันนี้จะเอาทำบุญทุกคนคงจะพูดในใจว่าโอ้ยนุกทำไมใจบุญจังเลยน่ารักจังเลยคนมาเยอะคงจะทำบุญเยอะ นุกจะเอาทำบุญส่วนหนึ่งของคนเอาเงินมาให้ ให้หนึ่งพันนุกทำบุญสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับเป็นเงินเท่าไหร่นะฮะหนึ่งพันสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเงิน ผมได้เก้าร้อย
ที่เหลือที่เหลือนี่เข้าวงหมดเลยใช่ไหมครับ
อะไรนะ
ที่เหลือเข้าวงหมดเลย
ฮะไอ้ช้างพูดแบบนี้ฮะเดี๋ยวทำบุญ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 ด้วย ให้ค่าขนมพี่พี่สิงห์แบนด์ด้วยอ่าต้องได้ต้องได้ครับต้องได้ต้องได้ให้สิงห์แบนด์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เอ้าก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรแหละ
นี่นะนะที่เขาว่ากำขี้ดีกว่ากำตด ยังเงียบที่ล่ะ แล้วเวลาเล่นจริงอย่างเงียบแบบนี้นะ ไม่ได้มานานแล้วนะ เห็นว่าคนหยาบกับเอินเป็นอยู่ดิ เออ แต่ขอร้องทุกคนนะขอร้องสิบนิ้วนุกธดลขอพนมมือก้มลงกราบทุกคนกินเหล้ากินเบียร์นะเด้อมันนี่เด้อ อันนี้นุกคิดเองนะไม่ไม่ได้มีใครบังคับเพราะว่าอะไรรู้ไหม จินตนาการในใจ เออว่ะ อะ ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องถ่ายวันนี้กินเลย อะไรนะ มาขับรถไม่ได้จอดทิ้งไว้นี่ขับแท็กซี่นั่งแท็กซี่กลับ
แมนแมน
เออเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่เอก
ทำไม
ในอนาคตข้างหน้า
เออ
เฮ้ยเขาก็จะว่า เอฟ ซี นุกไปแม่งกินเหล้ากินเบียร์เก่งขายได้ดีมากเลย
เออ
เนี่ย
ขอให้ยอดถล่มทลายตั้งแต่ก่อนสี่ทุ่ม
ยอดถล่มทลายอ่า นะครับ
เมาเละเทะก็ไม่เป็นไร
เออวันนี้ไม่วันนี้ห้ามร้องนะ
ไม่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 
เออจะมาหลอกนักร้องไม่ได้นะ ไอ้ตัวนี้ร้องขึ้นปั๊บไอ้ตัวนี้ กูเป็นคนดูแลศิลปินทันทีเลย นั่นแหละอุดหนุนอุดหนุนหน่อยอุดหนุนหน่อยนะครับว่ามันมานั่งอยู่ซื้อถือแต่โทรศัพท์ไทยแหล่มันกับโบแมน แย่ข่อยเบ้าแย่ข่อยเบ้า นะฮะฝากพี่ๆเด็กเสิร์ฟพี่ๆเสิร์ฟด้วยนะครับ เสิร์ฟเบียร์เสิร์ฟอะไรพี่มาขายเลยว่าเดี๋ยววันนี้แฟนคลับผมกินเต็มที่ถล่มทลาย ทั้งอาหารทั้งเหล้าทั้งเบียร์พี่ขายเสร็จแล้วพรุ่งนี้พี่ อะ เดี๋ยวปีหน้าค่อยสั่ง วันนี้มีโปรหรือมีอะไรก็เอามาก่อนเพราะ เอฟ ซี ผม บวชชีอยู่ เอาเพลงอะไรอยากให้ร้องเพลงอะไรซาว ฮะ ฮะ สวนทาง ขอบคุณครับ ทำบุญทำบุญโอเคโอเค เอาสวนทางในเวอร์ชั่นของแซกชุมแพได้ไหม มาอย่างตอนนี้ดีกว่า มันจะได้มันจะได้เป็นตัวนุกฮดล เปิดแนวของเขา เดี๋ยวไปโหลดได้ซีดาวไปโหลด วันนี้เจอกันแน่นอนครับนุกธนดล แต้มวงแน่นอนและมีน้องโจทศชัยแล้วก็พี่ๆสิงห์มิวสิกแบนด์